น้องหมาปอมนะคะมาอาบน้ำตัด ทรงกลมหรือว่าเท็ดดี้นะคะ แต่ว่าเอาสั้นหน่อย แล้วก็น้องค่อนข้างที่จะมีสังกะตังลึกอยู่ตาชั้นในนะเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยทั้งสองตัวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้นะคะ สองตัวนู้นมาด้วยกันนะ ตัวนั้นพี่ช่างก็กำลังตัดอยู่นะคะ อ้วนๆกลมๆน่ารักมากเลย แบบนี้นะร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหว่งวีนแล้วรับหมดนะ กลับบ้านได้
น้องไคจินะคะลูกค้าเก่าแก่ของเรา น้องไปอยู่ต่างจังหวัดมาหลายปีเลย ตอนนี้น้องย้ายกลับมาอยู่ขอนแก่นเจ้าของก็เลยพามาตัดที่ร้านเดิมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะ น้องหมาปอม ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ กลับบ้านได้